ถ้าเพื่อนๆออกมาจากสถานีสยามนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะหาอะไรทานสักเล็กน้อยเพื่อนมองไปที่ทางออกที่ห้านะครับ ทางออกที่ห้า ก็จะไป สยามพารากอน ไปที่กูเม ไปที่กูร์เมต์ อีทส์ สยามพารากอนครับตรงไปเลยครับ เป็นที่ที่ใกล้ที่สุดในการที่เราจะเดินทางมาเพื่อที่จะได้ รับประทานอาหาร ครับมาก็ตรงมาตรงนี้เลยครับผ่านในเจ้าม้าน้ำตัวนี้ครับ มองไปทางบันไดเลื่อนลงนี่เลย กูร์เมต์ อีทส์ครับ เพื่อนๆจะได้ นั่งทานอาหารแบบ ไม่ต้องรีบเร่งนะครับ จะใช้คูปองหรือเงินสดก็ได้ครับที่นี่มีทั้ง อาหารต่างชาติและก็อาหารไทยพร้อมทุกอย่าง ตามผมไปดูเลยครับ แนะนำนะครับที่นี่ถ้าเกิดอยาก ถ้าชอบทาน กล้วยทอดนะครับเผือกทอดมันทอดไข่นกกระทา ข้าวเม่าทอดเลย ไปตรงนี้เลยครับ ใช้เงินสดซื้อ แล้วก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่เราซื้อของไปแล้วก็ไป จองโต๊ะ ผมบอกให้เลยว่าที่นี่ ร้อยหนึ่งมีทอนนะครับสิบบาท ทานแค่เก้าสิบบาทก็พอแล้วนะครับที่นี่ นี่ครับคือ take home เราจะใช้เงินสดซื้อได้นะเจโก นี่ก็เป็น ขนมไทยๆครับ ขนมไทยๆกับข้าวเหนียวมะม่วง นี่ครับ จุดนี้เลย ลูกชุบ ให้ดูบรรยากาศ นะครับพวก ขนมจีบอะไรร้อนๆตรงนี้เขาก็มี แล้วถ้าเป็นจะซื้อของในซุปเปอร์มาร์เก็ตก็นี่เลยครับ กูร์เมต์ มาร์เก็ตนะครับ เดินเข้าไปจับจ่ายใช้สอยได้เลย ดอกไม้ครับถ้าใครสนใจ ช่วงนี้ เทศกาล พวกเบเกอรี่ที่ดูน่าทานนะ ในผ่านแล้วเราผมลองเข้าทางนี้ดีกว่า เข้ามาดูผลไม้สดๆสวยๆ ให้ชิมได้ด้วยนะ จัดไปเป็นชุดๆเลยผมสำหรับของขวัญอันนี้ไว้ดูว่านี่ นี่ก็เป็น สำหรับพร้อมสำหรับ นักท่องเที่ยวอะไรได้มาดูทุเรียนโอ้โห ลองดูได้ ลองดูผลไม้เดียวกันอันนี้ดูมาดูมะพร้าวนะครับ มะพร้าวนี่ลูกละสี่สิบเก้าบาทนะลูกตาลนะสี่สิบเก้า มังคุดกิโลละห้าร้อยเก้าบาท มังคุดคีรีวงศ์ แต่ถ้ามังคุด ธรรมดานี่ก็ เป็นมังคุดเขา มะม่วงอันนี้เน้น ผลไม้ ตรงนี้เป็นน้ำปลาหวาน ไปดูที่แบบที่พร้อมทานบ้างดีกว่า ดูนะครับมองเห็นไกลๆนี่ ผักมีพริกกับเกลือให้พร้อมเลยมะม่วงดอง สะท้อน อันนี้เป็นของสดนะครับอาหารไว้พร้อมเลย ทานเป็นคำๆได้ แล้วตรงนี้ก็เป็นคนที่ชอบเป็นแบบน้ำนะครับน้ำผลไม้มีน้ำมังคุดมีอะไร น้ำมังคุดน้ำส้มอะไรพวกนี้นะ จะเป็นจุยส์บาร์ จุยส์ โอเคครับ อันนี้ก็เป็น คร่าวๆนะครับสำหรับ ผลไม้ อุ๊บ sorry วันนี้ก็ ขอเขาร้อนๆ ให้น้องเขาเลือกให้ อ่าขายดี แปดชิ้นสี่สิบห้าบาท เมนูมันย่างญี่ปุ่น หวานญี่ปุ่น บาบูบัน บาบูบัน อันนี้เดี๋ยวต้องแลกคูปองตรงนี้ครับเคาน์เตอร์นี้
เอาไปละห้าร้อยค่ะ มันแลกเลยได้ใช่ไหม
ได้มาแล้วครับการ์ด หนึ่งร้อยบาท ทานอะไรได้บ้างแต่วันนี้อากาศว่ากิน สักเก้าสิบบาทพอ ตรงนี้นะครับได้โต๊ะตรงนี้เลยเดี๋ยวเราก็จะซื้อ ข้าว ที่โปรดนะครับ ข้าวจิ้มแจ่วอันนี้คือบรรยากาศ รอบๆโต๊ะ แล้วก็ร้านนี้ครับจีรพันธ์ ข้าวจิ้มแจ่ว ก็คือร้าน อันนี้มีคิวนะครับ เมนูไก่ย่างจิ้มแจ่วนะครับ จะมีข้าวมีผัก ซุป แล้วก็น้ำจิ้มแจ่ว ในราคาเจ็ดสิบบาท ครับและนี่ก็คือที่ พารากอนกูเม อีทครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ